สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พาชมกระบองเพชรที่มุมบ้านนะคะ ก็ มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ตัวพันธุ์พื้นๆก็จะมีตัวนี้ อันนี้เป็นดาวล้อมเดือน เป็นกระบองเพชรที่ หลายๆบ้านนะคะ สมัยก่อนๆจะปลูกเอาไว้กันหน้าบ้าน เพราะตัวนี้ก็สามารถอยู่กลางแจ้งได้เลย ทนแดดทนฝนได้ แตกหน่อแตกลูกแตกกอได้ง่ายสำหรับดาวล้อมเดือนนะคะ อย่างตัวนี้ถ้าอยากให้เขาแตกเร็วๆ ทำแผลสะกิดแผล ให้เขาเป็นแผลแบบนี้ ทาป้ายด้วยปูนแดง เขาจะออกหน่อ ได้เร็วนะคะใครอยากให้แตกหน่อเร็วลูกเล็กๆก็สามารถทำแบบนี้ได้ ตัวที่กำลังออกดอกอันนี้เราเรียกว่าโลบีเวียนะคะ มีดอกสวยไม้โลบีเวียจะมีดอกหลากหลายสี สีเหลืองสีแดงสีชมพูนะคะ สีส้ม ตัวนี้จะดอกของเขาจะสีสันสวยสดใสนะคะสำหรับโลบีเวียนะคะ อ่าก็จะมีอ่าหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันอย่างตัวนี้ อันนี้จะเป็นยิมโนด่าง อ่าตัวนี้ก็จะ ติดฝักเยอะแล้วนะคะ เราก็สามารถนำฝักของเขาเนี่ย ไปขยายพันธุ์นะคะ เมล็ดตัวนี้ ไปขยายพันธุ์ได้นะคะ ก็ ไม้เพาะเมล็ดไม้ด่างจะมีราคาที่ ค่อนข้างสูงกว่าไม้แกะหน่อนะคะ อย่างตัวนี้อ่าก็คือไม้ที่หน่อออกมาเราแกะหน่อ แต่ถ้าเป็นเพาะเมล็ด เขาจะอ่าเป็นไม้ด่างที่มีราคาค่อนข้างสูงก็จะมี ยิมโน ด่างนะคะ สีสันก็แตกต่างออกไป เมื่อได้เมล็ดมาเราก็จะเพาะแบบนี้ นะคะนำเมล็ดมาเพาะแล้วใส่ถุงอบ เอาไว้นะคะ ก็ประมาณ หกเดือนมาเปิดถุง หกเดือนนะคะเขาก็จะโต เปิดถุงได้นะคะ อันนี้ก็ใช้เวลานะคะสำหรับการเพาะ เมล็ดของกระบองเพชรใช้เวลานานนิดนึง การเพาะเมล็ดนะคะ เมื่อเปิดถุงออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราต้องนำตัวนี้นำมาแยก มาปักมาชำมาดำนาใส่ กระถางแบบนี้เอาไว้เพื่อให้เขาเติบโตนะคะ จากแน่นๆแบบนี้ก็มาจับแยกอีกครั้งหนึ่ง มาจับแยกแบบนี้นะคะ อ่าก็เพื่อให้เขาเจริญเติบโต เป็นรุ่นๆไปนะคะสำหรับการแยกไซส์ของ กระบองเพชรนะคะ จากเพาะเมล็ดใส่ถุงอบ เปิดมานะคะ ประมาณ หกถึงแปด เดือน เปิดมาได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ต้อง จับตัวนี้มาแยกนะคะ มาแยกแบบนี้อีก อ่ะ ก็จะไล่รุ่นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อ การออกจำหน่ายต่อไปนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นถังทองนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าถังทองนะคะ ถังทองก็เป็น ต้นไม้ที่ยอดนิยมอีกหนึ่งชนิดก็จะมีความเชื่อว่า ช่วยเรียกเงินทองนะคะ ให้ตั้งเอาไว้หน้าบ้านนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ จะเข้ามาในสวนก็ตรงนี้เลยนะคะ ก็สวนแคตตัส พี่บิ๊กนะคะ ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก หก สี่ เจ็ด เจ็ด สอง อยู่ที่บ้านหนองเสาเดียวนะคะ อำเภอโชคชัย นครราชสีมา ก็ผ่านมาผ่านไปแวะเข้ามาดูนะคะ มีกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็พามาชมแต่เช้าอีกหลายมุมนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายในแต่ละวันจะถ่ายแต่ละมุมให้ชมเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เป็นเพียงมุมเดียวเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ใครสนใจก็ ตามนี้เลยนะคะ สวนอยู่ที่ อำเภอโชคชัยบ้านหนองเสาเดียวนะคะ โทรทักโทรถามก่อนได้นะคะ